สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านผ่านทาง www.virtualotoptour.com ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ต้องขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน9เส้นทาง9ตำนานมรดกวัฒนธรรมท่องเที่ยววิถีไทยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆ ซึ่งจัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับ ให้สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ค่ะ
ได้ชมผ่านทางออนไลน์ครับ
ใช่แล้วค่ะก็ต้องเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาชมชิลช็อปแชร์ยนต์เสน่ห์วิถีชุมชนสุดพิเศษนะคะกับแพ็กเกจท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัตวิถีทั่วไทยนะคะง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสค่ะวันนี้ดิฉันปุ้ยสริญญาค่ะ
ครับผมต้นกล้าสลันดนัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับกิจกรรมของเราวันนี้แน่นเอียดมากๆเลยนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาในเว็บไซต์ของเราแล้วนะครับ อย่าลืมลงทะเบียนกันด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับทอง ซึ่งเราจะจับแจกกันทั้งหมด 3 รางวัลต่อ 1 วันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วล่วงหน้านะคะก็จะได้ลุ้นรับ1สิทธิ์นะคะแล้วก็สำหรับท่านผู้มีเกียรติค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมงานของเรานะคะตั้งแต่ 11 ถึง 19 กันยายนเมื่อช็อปครบนะคะ300 บาทขึ้นไปก็จะได้ลุ้นอีก1สิทธิ์ด้วยนะคะซึ่งทางกรมการพัฒนาชุมชนค่ะก็จะมีการจับแจกรางวัลทุกๆวันนะคะวันละ3รางวัลแบ่งแจกเป็น2รอบด้วยกันรอบแรก 13 นาฬิกาค่ะแล้วก็รอบที่2นะคะในช่วงเวลา 18 นาฬิกาด้วย
ใช่แล้วนะครับ จับแจกกัน 1 วันนะครับ แจกกันทั้งหมด 3 รางวัลนะครับ วันสุดท้ายของการจัดงาน 19 กันยายน 2564 นี้ เราจะมีการจับแจกนะครับ เป็นทองคำ1 บาท 3 รางวัลให้สำหรับผู้โชคดีด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ทุกท่านจะได้เข้าไปเยี่ยมชมงานของเรานะคะเสมือนจริงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในโซนของโรงหนังแอนิเมชันนะคะหรือว่าจะไปเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัตวิถีนะคะเสมือนจริงได้เข้าไปในหมู่บ้านได้เข้าไปสัมผัสกับวิถีชีวิตและยังได้ไปเซลฟี่นะคะกับหมู่บ้านต่างๆที่คุณชื่นชอบอีกด้วยนอกจากนี้แล้วยังจะได้ไปชมการสาธิตนะคะการผลิตผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะภายในชุมชนกันด้วยที่สำคัญค่ะใครที่อยากจะได้เป็นเจ้าของนะคะผลิตภัณฑ์ชุมชนดีๆแบบนี้ก็ยังสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์อีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ เรียกได้ว่า ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ครับก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมนะครับ มีศิลปินที่จะมาสลับสับเปลี่ยน สร้างความบันเทิงร้องเพลงเพราะๆโดนใจนะครับ ให้สำหรับผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะช่วงเวลานี้นะคะเช้าๆแบบนี้ยังสามารถเยี่ยมชมงานกันได้และเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาจะเจอกับเราสองคนได้ในช่วงเวลา 13 นาฬิกาพร้อมกับรางวัลแรกนะคะในวันนี้นะคะในรอบแรกนี้เลยนะคะ1รางวัลนะคะสร้อยคอทองคำจะเป็นของใครติดตามได้ในช่วงหน้า 13 นาฬิกาค่ะ